กี่เล่ม
พี่เอามาไว้แจ๊แจ๊พี่มันจะบ่
มันฉันเลยอยู่บ่
ตังก็ไม่ได้เสียเวลา
อุ้ยลามมันเป็นงัว
ปลาก็ไม่ได้
โอ้กูอยากเสือกขาดหนี้เนาะ เออเสือกนี่หน่อยหนึงกูย่านเสือกขาดไปอีกรอบสองนี่รอกเจ้านี่
สองทบที่ละจะโยละสองทบที่ละ
สามารถสามารถหางไว้นะบ่
อีผูงหางมันจะบ่บ่
เห็นที่วานไปเหียใส่กันจริงเกีย
หอยมันถึงนี่แหล้ว
มาน้ำกันยังมาคนละขนาด
เอาว่าวันถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยนะ
ครับนิ่ง
เอาแบบตอน
คือขาวจั่วเดี๋ยววะ
แม่นบ่ปลากระโหกปลากระโหกคนว่า
ภาพนิ่งบ่เอาโอเคเอา
อุ้ยตาหน่วยทอง
ได้แล้วได้แล้ว
มานี่ข่อยส่งงานขายโลละแปดสิบ
กี่เล่ม
พี่เอามาไว้แจ๊แจ๊พี่มันจะบ่
มันฉันเลยอยู่บ่
ตังก็ไม่ได้เสียเวลา
อุ้ยลามมันเป็นงัว
ปลาก็ไม่ได้
โอ้กูอยากเสือกขาดหนี้เนาะ เออเสือกนี่หน่อยหนึงกูย่านเสือกขาดไปอีกรอบสองนี่รอกเจ้านี่
สองทบที่ละจะโยละสองทบที่ละ
สามารถสามารถหางไว้นะบ่
โอ้เสือกมันบ่สมดุลปานใดนะ
มีแต่มือ
เอาอีกทบหนึ่งที่ละมันยาวอยู่ตัว มาลามไปมองคอยถึงอย่างนี้นะคอยจะเอาก่อนคอยกินคอหัวมัน
เดี๋ยวเล็กแทง
คอยกินคอหัวมึง
ไปฝากไปเลี้ยงเขาเข้ามา